สวัสดีครับทุกคนผมอิงครับในวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Geometry Dash ในคลิปที่สองนะครับผมและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมนี้แหละ แต่สังเกตอะไรไหมฮะ ภาพมันแปลกๆใช่ไหมฮะ ใช่ครับผม อย่างที่ผมเคยบอกไปนะ คือผมมีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ ผมเปิด shader ได้นั่นเองนะฮะ ก็คือผมไปลงไอตัว อาร์ อี แล้วก็ shader อะไรสักอย่างที่เขาทางต่างประเทศเขาใช้กันนะเออ แล้วผมก็เนี่ยกด home ฟึบดู ระบบปรับเพียบนะฮะ อารมณ์คล้ายๆกับตอนผมกด tab เพื่อเริ่ม mod menu แต่อันนี้ซีซั่นซีซั่นสองคือกด tab เพื่อดู mod menu ใช่ไหมซีซั่นนี้กด home เพื่อปรับภาพนะฮะ มันมีภาพเยอะมากอย่างเช่นแบบอ่ะสมมติผมลองปรับอันนี้นะปึ๊บ เห็นไหมดูดิ มีซูมเข้าตรงกลางด้วย แล้วก็มีอะไรอีกอะมันมีแบบ มันมีแบบภาพเบลอหรือแบบภาพ มันมีมันมีปรับเยอะมากนะฮะ นี่มีภาพขาวดำอะไรด้วย เออ Color Lab เนี่ยมันมีอะไรมีมันมันมีมาอันที่เนี่ยเห็นไหมมีตัว X อะไรด้วยคือแบบมันมี มีภาพแบบเออเหมือนแบบอยู่ในจอทีวีอะไรเงี้ยคือแบบ อ่านี่เป็นเบลอๆนิดๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นตารางเห็นไหมคือมันมีปรับเยอะมากผมบอกเลย เยอะเยอะเยอะโคตรโคตรอ่ะแบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะคือเยอะจนกูอ่านไม่รู้เรื่องอ่ะคือผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ละอันคืออะไรบ้างผมก็กดปรับไปมั่วๆนะแล้วก็ โอ้โหดูดิมีภาพแบบเหมือน error ด้วยอ่ะดูดิแล้วใจกูเล่นยังไงเนี่ยอ่ะลองเล่นดูดิอ่ะ Geometry Dash <laughs> Geometry Dash with error ว่ะเฮ้ย เอ้ยแต่แต่ก็เล่นได้นะแต่ว่ามันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปวดปวดปวดตาไปหน่อยเนี่ยออกออกออกปิดปิดปิดสิปิดปิดโอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บอกแล้วมันมีระบบเยอะมากอุ้ยอะไรวะเนี่ย your image here เฮ้ยเดี๋ยวนะคลิปกูจะโดนแบนไหมเนี่ย คือมันมันเห็นชื่ออะไรแปลกๆมันจะโดนแบนไหมผมไม่รู้นะ level เอออันนี้ไม่รู้ปรับหรือมันช่วยได้ไหมแต่ผมจะปรับด้วยก็แล้วกันนะ แล้วก็มีอะไรกันมันมีแถวๆนี้มันมีอันนึงอะ Magic Boom เหรอวะ เอ่อ Magic Boom อันนี้ด้วยแล้วกันโอเคปรับปรับให้มันเยอะหน่อย Light Room เหรอพอแล้วพอแล้วเยอะไป อ่ะคือมันจะมีอยู่อันนึงอ่ะผมจำได้แม่นเลยมันเป็นอะไรวะ โอ้เนี่ยแม่มีสีเขียวด้วยเออ ระบบแม่งเยอะจัดอ่ะเออคือถ้าจะให้ผมปรับเล่นทุกอันก็ไม่น่าไหวนะคือมันเยอะเกินไปผมปรับเล่นไม่ไหวหรอก อ่ะลองมันเนี่ยเห็นไหมมีมีแบบเออซูมแบบมีขอบขอบมืดๆด้วยนะฮะเออ คือแบบเยอะมากแต่บอกว่าถ้าใครจะเล่นแบบภาพสวยก็ปรับตามผมก็แล้วกันก็คือเนี่ยฮะ เออปรับถ้าใครมีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ นะก็ปรับตามผมได้ก็คือปรับอันนี้นะเอ่ออา Arcane Bloom Blooming เอช ดี อาร์ นะฮะแล้วก็เอ่อ เอ่อ level อันนี้นะฮะ อ่ะเลเวลนี้ด้วยนะ แล้วก็ Magic Bloom แล้วก็ Magic เอช ดี อาร์ นะ ปรับทั้งหมด ห้า อย่างนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน คืออะไรบ้าง แต่ว่าคือเดี๋ยวมันก็ทำให้ภาพสวยขึ้นนั่นแหละ ไป ด่านแรกที่เราจะเล่นคือด่านนี้ฮะ คือผมไปทดลองเล่นมาแล้วเมื่อกี้ คือภาพมัน โอ้โห เดี๋ยวนะ มันก็น่าจะสว่างไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอเอาบางอันออกก็แล้วกันนะ ไอเลเวล เลเวล เลเวล ถ้ามันรู้สว่างอะไรไปก็ลองออกดู อ่า เอาเลเวลออก เอา Magic Bloom ออก อ่า อ่า เอช ดี อาร์ นี่เอาเอาด้วยก็ได้ แต่ว่าผมจะใส่ไว้ แล้วก็ Magic Bloom อ่ะ อ่ะ เอาสามอย่างกันนี้ก็กัน เอา Magic เอช ดี อาร์ เก็บไว้ แล้วก็ Magic Bloom กับ Level เอาออกนะ เออ เพื่อไม่ให้มันสว่างเกินไปก็ไม่ดี มา ลองเล่นกันเลยฮะ มา โอ้ ด่านยังสวยบอกเลย เฮ้ยเฮ้ย มา มาดูดิมีด่านอะไรอีกไหม ด่านแนวที่มันแบบมีภาพสวยๆ ไอ้ ไอ้ด่านนี้ ด่านนี้ ตอนนั้นคิด ตอนนั้นซีซั่นสองจำได้ ผมเล่นด่านนี้ช่วงแรกๆ ผมจำได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอหยุดไปเช็คแป๊บนึงนะว่าจอมันยังอัดอยู่หรือเปล่า จัดไปสิฮาฟู มา ลุย โอเค อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมก็ อ่านเล่นๆไปก่อน เล่นไปก่อน ปึ๊บ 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 เดี๋ยวนะ ทำไมมัน มัน มันเหมือนมันเป็น low detail mode วะ ผมไปเถอะปรับเหรอ เอ้า เดี๋ยว ไปกดปรับตอนไหนก่อน เอาเลยครับเนี่ย อย่าปรับ อย่าปรับ เราต้องการเห็นภาพชัดๆ เออ นี่แหละ เฮ้ย มันสวยว่ะ โคตรชอบเลยอะ เออ เจ๋งว่ะ เจ๋งเจ๋ง อืม เฮ้ย มันสวยจริงเนี่ย โอ้ มันดูวิงวิงอ่ะ เออ ดูเงามืดเลยอะนะฮะ โอเค เปิด shader เปิด อาร์ ที เอ็กซ์ ได้ไหมครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไร เปิดในเกมนี้ก็ได้วะ <laughs> Minecraft เปิดแล้ว lag นะ แต่นี่เปิดแล้วไม่ค่อย lag นะ อาจจะมี lag เล็กน้อย แต่ก็ไม่มากเท่า Minecraft นะฮะ โอเค Minecraft ก็เปิดแค่ shader ธรรมดาพอแล้ว เนี่ย อู้ จุดนี้แหละ สวย กูยังชอบเลย สวยจริง มัน มันแบบวิงวิงอ่ะ เออ สว่างวับคาตาเลยทีเดียว เฮ้ย เกือบโดนสามหนามแล้ว นิดเดียวเลย อืม วู้ สวย เฮ้ย ผมไม่สามารถผ่านจุดนี้ได้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมไม่เคยผ่านตรง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยว อ่ะ ช่างมาเถอะ มา มา มีด่านอะไรไหม Nine Circle ไงนะฮะ Nine Circle เดี๋ยวนะ เออ Low Detail Light อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ โอเค มา Nine Circle โอ้โห แม่งแดงเถือกเลย แดงทั้งแมปครับผม สุดยอดไปเลย อุ้ย ตกใจ ตายแต่ละทีแม่งวิ่งขึ้นมาเต็มจอ โอ้โห อย่างสว่างเลยทีเดียว ใครเล่นตอนคืนนี่แสบตาแน่นอน แต่ไม่เป็นไรผมมีแว่นออฟตัสนะฮะ ผมมีแว่นออฟตัสตั้งนานแล้วนะฮะ แต่แค่ไม่ค่อยได้เอามาโชว์เฉย จะ จะโชว์ทำไมล่ะเออ ผมไม่ได้มาขายนะฮะ คือผมยัง ยัง ยังไม่ได้แบบดังอะไรขนาดนั้นนะ ที่แบบจะมีสปอนเซอร์แว่นออฟตัสมาขายนะฮะ แล้วอยู่ดีเราไปคุยเรื่องแว่นได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ เออ คุยเรื่องแสงสีฟ้าอะไรเงี้ย อ่ะ shader ไออันแบบเนี้ยมันมันน่าจะใช้ได้กับทุกด่านแหละนะฮะ เออ ต้องหาด่านที่มันมีแบบแสงแบบเนี้ย มาลองดูดิ เป็นไงวะ โอ้โห คือด่านมัน คือด่านไม่เงาหรอก แต่มันเงาตรงตัวเรานั่นแหละ โอ้โห สุดยอดไปเลย จริง อ่ะอ่ะโอ้โห เอ้ย มันสว่างเกินไปปะเนี่ย เดี๋ยว มันดูสว่างเกินไปหรือเปล่า อ่ะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันสว่างเกินไป เดี๋ยวผมปรับลงให้ก็ได้ ก็คือเอานี่ออกอันนึงนะฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนตอบก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเปิดอย่างนี้ก่อน เอ้า ไอ้ตายตรง mini wave ตรง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังพอว่านะ นี่ตายตรง สี่สิบห้า โอ้ ไม่พอใจเลยนะ อ่ะ เอาอะไรดีวะ มันมีด่านอะไรอีกไหมอ่ะ ที่มันแบบควรจะใส่แบบ RTX แบบด่านที่มันแบบแสงสวยๆอ่ะ นี่เลย ด่านที่ไม่รู้ว่าเกมจะ crash หรือเปล่า มันหนักหน่วงจริงด่านนี้ อี ดี Travel เนี่ย เออ โห ตอนนั้นก็แค่จะรอดปะวะ รอดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค รอดรอดรอดเข้าได้ ด่าน ด่านมันก็สวยอยู่แล้วนะ แล้วบวกกับ ไอ ที เข้าไปมันจะกลายเป็น โอ้ เหมือนจริงจัด โห นี่แหละแสงแดดที่แท้ทรู โอ้ เฮ้ย อันนี้สวยแบบสวย สวยแบบสวยมาก มากๆเลยนะฮะ โอเค แต่ผมว่าถ้าเราพูดเรื่องนี้เยอะเกินไปเดี๋ยวเสียเวลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเรื่องมาดีกว่า เดี๋ยวไปเล่นด่านที่ผมบอกก่อนแล้วกัน ก็คือ Official Demon Level อ้าว ฮะ กดผิด เดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่ ขอเอาให้ได้ดีอยู่นี่หน่อย แล้วก็เดี๋ยวพอละ รู้แล้วว่าวิธีดู วิธีดูว่าไมค์เสียบติดอยู่หรือเปล่าง่ายๆเลยคือ ถ้าเราเล่นเกมอยู่ถ้าเราได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่ปุ๊บแสดงว่าไมค์หลุดเออแต่ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงเกมแสดงว่าไมค์ติดดูง่ายเลย โอ้โห มันอยู่ใต้ทะเลมหาสมุทรหรืออะไรสักอย่าง สวยจริงๆน่ะ อันนี้ว่าสวยแล้วต่อไปเนี่ยคือทีเด็ดเลย รอดูรอดูรอดู มา ตรงนี้ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ด่านเขาก็ทำให้มันแสงสะท้อนอยู่แล้วนะบวกกันนี้เข้าไปสุดยอดเลย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสว่างจนผมแทบจะมองไม่เห็นด่านแล้วตอนเนี้ย โอ้ยโอเค โอ้โหไอ้เมื่อกี้สว่างมากอันนี้ก็มืดมากเอ้าตายเออช่างมัน โอเค ไป เอ้ยลึกออกอีกด่านหนึ่ง Dark Travel ฮะ ขอ Dark Travel ด่านหนึ่งเออเออ Dark Odyssey ก็ได้ คือสองอันนี้มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละมา ขออีกด่านเดียวขออีกด่านเดียวอีกด่านเดียวพอแล้วแล้วเดี๋ยวไปเล่นไอ้นั่นเลย ด่าน Official Level Demon นะฮะเออ เฮ้ยไปไปมาผมเริ่มติด shader แล้วว่ะสวยดีว่ะ คือเล่นเล่นไมค์เล่นไมค์ครับแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ ก็สวยนะเปิดอันนี้นี่สวยกว่าอีกอ่ะเฮ้ยเนี่ยดูดีมีความเป็นธรรมชาติแบบสวยงามจัด เหมือนจะ error <laughs> คือมันเป็นมันเป็นด่านนะ ชูวีบโอเคมาดิพ่นไฟมาดิเฮ้ยมันสวยจริงเนี่ย คือบางคนบอกพี่จะพูดอะไรนักหนาก็เออเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกมันก็เป็นอย่างเงี้ยกันทุกคนแหละเชื่อปะล่ะถ้าเป็นท่านผู้ชมเล่นแบบเปิด shader ครั้งแรกก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละเชื่อผม มันสวยจริงผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยจริง ไอตอนแรกผมผมโหลดเกมอ้าวโอเคคือตอนแรกผมโหลดเกมเกมเกมพี่แดฟรีไงและทีนี้ไอตัว ReShader อะไรนั่นอ่ะมันหาเกมไม่เจอมันหาแบบมันหาไฟล์เกมไม่เจออ่ะเออมันเลยทำให้เชื่อมต่อกับ shader ไม่ได้เออใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรฮะตอนนั้นผมโหลดเกมฟรีมาไงแต่ว่าตอนนี้ผมซื้อเกมจาก Steam มันเลยโหลดได้มั้งนั่นแหละอ่ะคือด่านธรรมดามันก็ยังมีแสงเลยเห็นไหมเออ เนี่ยด่านธรรมดามันยังสวยเลยคิดดูดิ โอเคไป เดี๋ยวมาเล่นด่านนี้กันเลยก็แล้วกันนะฮะ ขอเริ่มจาก Craft Step ก่อนก็แล้วกันนะฮะ โอเค ไหนๆก็เปิดแล้ว เปิดเล่นไปตลอดเลยก็แล้วกันนะ ถึงด่านนี้มันจะไม่ค่อยมีแสงอะไรเยอะมาก แต่ว่าระบบตัวเกมมันทำแสงให้ได้แบบดีจริงๆ แล้วก็ภาพ คือผมไม่รู้ว่าในคลิปมันเห็นหรือเปล่า แต่น่าจะเห็นแหละ คือภาพมันมีแตกๆบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นที่จอผมแล้วแหละ ก็ขอโทษด้วย อย่างน้อยมันภาพมันแตกแค่นิดเดียวก็ยังดีกว่าเกมแหลกแล้วกันเนาะ เพราะถ้าถ่ายมาแล้วเกมแหลกมันน่าจะแย่กว่านี้อีก อันนี้ดียังมองมองเห็นแบบ เออ ดีหน่อย ภาพภาพสวยงามดี โอ้ย โอ้โห โอ้โห เออ สักที เฮ้ย กว่าจะผ่านได้ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ Steam Step Steam นี่คือหมายถึง Steam ไอ้นี่ป่ะเนี่ย ไอ้เนี่ย Steam แบบ เนี่ย ว้าว เท่ดี Steam ที่ ที่เป็นที่ซื้อเกมอ่ะ เออ หมายถึง Steam นี้หรือเปล่า มา ต่อไป The The Only of Everything สอง ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะฮะโอเค โอ้โห โคตร โคตรวิ่งอะตรงเนี้ย อุ้ย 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 โอ้หนึ่งครั้ง ทีเดียวผ่านเลย โอ้โห achievement เด้งมาสามอันเนี่ย ดิฟดิฟดิฟนี่ทีเดียว อ่ะ หลักฐานชัดเจนหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งตานะฮะหนึ่งตา เออ ให้มันได้อย่างนี้นะ ด่านสุดท้ายของเรา เดดล็อกเก็ต ทีเดียวผ่านอีกแล้ว เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องมาก ทีเดียวผ่านนะครับผม อ่ะ เยี่ยมไปเลย ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ไอ้ขออีกด่านหนึ่งขออีกด่านหนึ่งด่านแดชนะ มา โอ้โห ไอ้ ไอ้นี่ก็เอฟเฟกต์เยอะอยู่แล้วนะปกติเนี่ย แล้วยิ่งเปิด shader เข้าไปยิ่งสวยอีก เออ เฮ้ย shader อันนี้นี่ดีดีดีจริงๆเนี่ย มันเล่นกับด่านอะไรมันก็สวยหมดเลยอ่ะ เออ สุดยอด Geometry Dash โห ลูกบอลดำเมี่ยมเลย ผมยังไม่มี skin ทั้งสิ้นนะ คือแบบ เออ แบบ skin default เริ่มต้นเลยเนี่ย โอ้โหสวย คือมันสวยเพราะมันมีเงาวิ้งวิ้งอ่ะ อย่างชอบเลย ปึ๊บ โอเค แล้วก็ จุด ดึง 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 โอเค แล้วก็ สแปม yes อ่า โอเค อ่ะ จบเท่านี้ก็แล้วกัน โอ้โห โดยเฉพาะเวลามันผ่านด่านแล้วมันฟิ่งขึ้นมา ผมโคตรชอบเลยนะ อ่ะ โอเค โอ้โห สว่างจ้าเลยว่ะ โอเค ก็ถ้ามัน ถ้ามัน ถ้าท่านผู้ชมชอบอะไรยังไงก็ลองบอกกันได้นะผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมชอบกันหรือเปล่านะฮะ อ่ะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ นี่คือแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ มัน มันสวยจริงนะ ผมชอบมากเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปนั่งไล่เล่นพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ย เออ ยัง เอาเอ้ย กดผิด ยังเล่นผ่านไม่ครบเลยนะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวไปนั่งเล่นทีหลังนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาเล่นจริงๆแหละ คลิปนี้แค่ทดลอง อาร์ ที เอ็กซ์ เฉยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นพวก Easy Demon พวกนี้จริงๆแล้วนะฮะ ก็จะเล่นคลิปละห้าด่าน มั้งไม่ก็สิบด่านนะ เราดูก่อนแล้วกัน โอเคครับผมยังไงก็ตามแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย